เมืองเพชรบุรีขึ้นชื่อว่าเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวอยู่เยอะมาก ทั้งทะเล ป่า เขา เขื่อน แต่ช่วงนี้ทุกคนไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ กับช่วงเวลาพิเศษที่ร้อนสุดๆ ร้อนไม่บรรยะบรรยังเลย กับมุมท่องเที่ยวที่ไม่มีใครเหมือนแน่นอนนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ช่องลุงหมึกดำนะครับ จะพาไปเที่ยวอันซีนกับภาพสวยๆสองข้างทางของถนนหมายเลข สองศูนย์สองหนึ่ง เส้นทางเลียบทะเลสู่ภาคใต้ ถนนสายรองที่ขนานเคียงคู่ไปกับถนนเส้น สี่ศูนย์สองแปด จากคลองโคน บางตะบูน ผ่านบ้านแหลมมุ่งหน้าไปชะอำนะครับ ซึ่งถนนเส้น สองศูนย์สองหนึ่ง ก็จะแยกออกมาจากเส้น สี่ศูนย์สองแปด วิ่งใกล้ทะเลเข้าไปอีกนะครับ ผ่านชุมชนเล็กๆที่เป็นชุมชนการทำนาเกลือจริงๆนะครับ ลุงหมึกไปตั้งหลักที่วัดต้นสนนะครับ อำเภอบ้านแหลม จากนั้นก็ขับรถมุ่งไปทางบ้านขุนไทรนะครับ ตลอดเส้นทางมีระยะไม่มากนักก็ตาม แต่จะได้เห็นความสวยงามที่ธรรมชาติสร้างสีสันเอาไว้นั่นก็คือนาเกลือหลากสีสัน มีทั้งสีชมพูสีส้มสีแดง สีน้ำตาลสีเขียวนะครับ แยกกันตามแต่ละสภาพของน้ำและดินในแต่ละแปลงของนาเกลือนะครับ ช่วงนี้สามารถพบเห็นได้ตลอดสองข้างทาง มีความสวยงามและแปลกตา จนต้องแวะถ่ายรูปเช็คอินนะครับเพชรบุรีเป็นแหล่งผลิตเกลือสมุทรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ตอนนี้ ซึ่งช่วงเวลาที่เหมาะสมที่จะดูนาเกลือเปลี่ยนสีที่ดีที่สุดก็คือช่วงหน้าร้อน ตั้งแต่เดือนมีนาเมษาถึงต้นพฤษภานี่แหละครับ นาเกลือเป็นอาชีพดั้งเดิมของคนไทยที่สืบทอดกันมายาวนาน เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณ แต่ด้วยปัญหาหลายๆด้านหลายๆปัจจัย ทำให้คนรุ่นใหม่ขาดแรงจูงใจที่จะมาสืบทอด วิถีนาเกลือต่อ เส้นทางสายนาเกลือจงดูเหมือนว่าจะค่อยๆเลือนหายไป และวิถีนาเกลือกำลังจะสูญหายไป เพราะทุกวันนี้ชาวนาเกลือก็มีจำนวนลดลงนะครับ ชาวนาเกลือจะเริ่มทำเกลือประมาณตั้งแต่เดือนตุลาคม หรือพฤศจิกายนนะครับ ปลายปลายฤดูฝน ปัจจุบันวิธีการทำนาเกลือก็เปลี่ยนไป อย่างเช่น เคยใช้ กังหันจุดน้ำเข้านาเปลี่ยนมาเป็นเครื่องสูบน้ำ ซึ่งมีความรวดเร็วทันใจกว่า และนาเกลือบางแปลงเดี๋ยวนี้ก็มีการปูผ้าผ้ายางนะครับ หรือว่าเป็นผ้าพลาสติกสีดำ ทำให้เกลือสะอาดขาวขึ้น แต่ผลดีผลเสียก็ต่างกันนะครับ ระหว่างนาดินกับ นาที่ปูผ้าพลาสติก ซึ่ง บางอุตสาหกรรมก็ยังไม่ยอมรับ เกลือที่จะ นำมาใช้ในโรงงานถ้าเป็นนาที่ปูผ้าพลาสติก นะครับ ในหน้าร้อนระยะเวลาประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันก็สามารถทำเงินจากเกลือได้ เกลือรุ่นแรกของปีจะออกช่วงตั้งแต่เดือนมกราคม และได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในฤดูแล้ง ที่มีอากาศร้อนจัดนะครับ การเก็บเกลือหรือรื้อเกลือนั้น นาแปลงที่จะรื้อเกลือได้จะต้องมีน้ำขัง ให้มากพอที่จะช่วยล้างเกลือได้ ชาวนาจะใช้ไม้รุนซึ่งทำด้วยโคนไม้ไผ่นะครับ หรือ นาหนึ่งกระทงหรือหนึ่งแปลง จะชักเกลือเป็นแถวได้ หลายแถวแล้วแต่ขนาดของนา และตะล่อมเกลือให้เป็นกองๆเหมือนเจดีย์ในแต่ละแถว แล้วปล่อยน้ำในนาออกสู่ ลำกระโดงหรือว่าลำหรือว่าคูข้างๆนานะครับ เมื่อไขน้ำออกหมดแล้วให้ทิ้งไว้ประมาณครึ่งวันหรือหนึ่งวันนะครับ เพื่อให้เกลือแห้ง มีความชื้นน้อย จึงจะจัดการหาบเกลือ การหาบเกลือใช้แรงงานคนหาบด้วยปุ้งกีเก็บเกลือไว้ในยุ้งฉางรอการขายต่อไป การรื้อเกลือจะมีคนรับเหมาเป็นแปลงๆไป แล้วได้ค่าแรงมาก็จะหารกับคนในทีม ส่วนการขนเกลือขนหาบก็จะได้ค่าจ้างเป็นกองๆไป ใครหาบมากก็จะได้มาก วันนี้ลุงก็พาชมบรรยากาศเท่านี้ก่อนนะครับ อย่าถามว่าร้อนไหมบอกได้เลยว่าไม่ครับ ร้อนเหลือประมาณจริงๆ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกผู้ติดตาม และขอบคุณ ที่จะติดตามต่อไปให้ด้วยนะครับ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ